สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะรีวิวเรื่องของการ ซ่อมสว่านนะครับ ตรงนี้เป็นยี่ห้อ Makita นะครับ ปัญหาก็คือไฟไม่เข้านะครับ วันนี้เราจะมาซ่อมดูนะครับว่าอาการที่แท้จริงนั้นเกิดจากสาเหตุใดนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องแกะสว่านก่อนนะครับ เพื่อดู วงจรภายในนะครับว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ แกะดูวงจรภายในนะครับ ดูความผิดปกตินะครับ เช็คดูนะครับว่ามีอะไรผิดปกติบ้างนะครับ แกะดูข้างในอีกทีนะครับ ค่อยแกะออกนะครับ ตรวจสอบภายในนะครับว่ามีอะไรเสียหายบ้างครับ จากการตรวจสอบจุดนี้ก็ปกตินะครับ เรามาดูส่วนนี้ครับ ตัวควบคุมครับ เป็นแผงวงจรนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คนะครับว่า จุดที่ทำให้เกิดปัญหาคือจุดไหนบ้างครับ หลังจากที่เราแกะสว่านออกมาแล้วนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ ชุดขดลวดตรงนี้นะครับ มีรอยไหม้นะครับ เป็นลักษณะสีดำคล้ำครับ ซึ่งเราคาดว่านะครับ จุดนี้นะครับ เป็นปัญหาทำให้ ไฟไม่เข้าสว่านนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ เกิดการช็อตขึ้นของวงจรนะครับ ซึ่งปกติตรงนี้แล้วต้องเป็นสีทองแดงนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรมาเปลี่ยนนะครับ หลังจากที่เราถอดขดลวดออกมาแล้วนะครับ จะเห็นว่านะครับ ลักษณะของขดลวดนะครับ เป็นรอยดำนะครับ ซึ่งเกิดจากการใช้งานอย่างหนักหน่วงครับทำให้เกิดการช็อตหรือการไหม้ของวงจรนะครับ ก็เลยทำให้ขดลวดตรงนี้ครับ เป็นรอยไหม้นะครับ วิธีการของเรานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ทดแทนชุดเดิมนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนคอยล์ฟิลเตอร์ตัวใหม่แทนคอยล์ฟิลเตอร์ตัวเดิมที่ชำรุดนะครับ เรามาทดสอบดูนะครับว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เราจะเห็นว่านะครับสว่านสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ นี่ครับสามารถใช้งานได้ทุกโหมดครับ ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับข้อสรุปของตรงนี้ก็คือปัญหาของสว่านตรงที่เสียตรงนี้เกิดจากชุดคอยล์ฟิลเตอร์ช็อตนะครับ